ไม่ได้ทำเพื่อชาติอะทำเพื่อตัวเองอยากจะโดดเด่นขึ้นมาก็นั่นแหละไม่มีอะไร
นักการเมือง แต่ประเด็นคือนักการเมืองคนหนึ่งที่ออกมาขู่ต้นอ้อถูกไหม
หลายคน
หลายคน
ในพรรคการเมืองใหญ่
ในพรรคการเมืองใหญ่
ครับไม่ใช่พรรคการเมืองเล็กนะ
ขู่ว่าอะไร ขู่ว่าอะไรคะ
กลัวความจริง
กลัวความจริงความจริงคืออะไร
ก็ต้นอ้อเขาต้องรู้ความจริงเนี่ย
ชิดชิด
รสลินเมาแล้วมั้งพี่เดต้องระวัง
เมาอะไรคะกินน้ำชาน้ำแกควย โอ้ยอันนี้เรื่องใหญ่กว่าเรื่องคุณนายแม่มาเปิดอีกนะพี่เดย์พูดจริง
อืม
นักการเมืองหลายคนของสังกัดพรรคการเมืองใหญ่
อืม
ขู่ต้นอ้อเป็นหนึ่งต้นอ้อเป็นหนึ่งก็เลยไม่กล้าที่จะมาเปิดและไม่กล้าที่จะไปออกรายการโหนกระแสถูกไหม
อืม ครับ อืม อืม อืม
เฮ้ยมีคนแต่มีแต่คนบอกว่าเป็นห่วงพี่ต้นอ้อ รู้แล้วเหยียบไว้นะทุกคน
อืม
รู้แล้วเหยียบไว้นะ
อย่า อย่าเหยียบมากเดี๋ยวแบน
<laughs> คิดได้ไง
คนมันเหยียบเยอะแล้วคือทุกวันนี้ก็กระโดดหนีกันหมดเห็นไหม ต้นต้นอ้อมีอย่างนี้ไปไปกระโดดหนีหมดนะ
เขา ไม่ต้องไม่ต้องลงรายละเอียดแต่ที่อยากจะรู้คือประเด็นไหนที่เขาขู่พี่ต้นอ้อคะนักการเมืองอะ ประเด็นซื้อขายวุฒิหรือว่าประเด็นซื้อขายไอ้บัตรเข้าสภาเข้าทำเนียบ
ก็ไปรู้เรื่องของเขามันก็มันก็ มันก็อันตรายหมดเนี่ยก็ก็กรุงเทพก็อยู่ไม่ได้ต้องกลับบ้านกลับอะไรต่างๆก็ต้องหุบปากหุบอะไรไปกันนั่นเอง
กรุงเทพอยู่ไม่ได้ต้องกลับบ้านคือกลับอีสานเหรอ
ใช่
ฮะ
อืม
แปลว่ายังไงอ่ะหมายถึงว่าเขาต้องกลับไปอยู่อีสานเหรอหลังจากเนี้ย
ใช่เดี๋ยวมันจะอยู่ยังไงล่ะพูดมากไปก็ลำบาก อืมแค่นั้นชีวิตมันแค่นั้นไม่มีอะไร
อืมเฮ้ยพี่เขาเป็นผู้หญิงตัวเล็กๆคนหนึ่งนะพี่เดย์
ก็นั่นเนี่ยใครจะดูแลเขาล่ะแล้วฮะ คนที่เคยสนิทกันเคยอะไรมาก็กระโดดเอ่อเพื่อนที่เป็นนักข่าวก็โพสต์ด่าเขาทั้งวัน เห็นนะ วันละโพสต์สองโพสต์เลยอะดูเพื่อนสนิทเขาอะ
ไม่รู้
เออ คนเราก็เป็นอย่างเงี้ยชีวิตจริงอะเวลาเรามีอะไรขึ้นมาก็จะหาคนที่จะเคียงข้างเราในเวลาที่เรามีมรสุมไม่มี เพื่อนแท้ก็ดูตอนเนี้ย
ปุ้ยรู้ปุ้ยปุ้ยรู้เรื่องนักข่าวแล้วรู้มานานแล้ว
ก็ก็ด่าเขาทั้งวันทั้งโพสต์เขาก็ส่งมาดูดิทำกับหนูทำกับหนู นะเอ่อตอนหนูมีเคสมีอะไรมีข่าวก็โทรหาหนูอะไรอยากจะได้ข่าวก่อนพอนั่นมาก็ซ้ำอะไรนะอืม ธรรมดาชีวิตคนเราอ่ะ มันก็มีพลาดมีอะไรก็ได้
แล้วเขาจะกลับไปอยู่อีสานไหมหรือว่าเขาจะยังอยู่กรุงเทพต่อ
ก็ตอนนี้ก็ต้องอย่างนี้ไปก่อนนะรอจังหวะ
แปลว่าเขาจะกลับไปอยู่อีสานใช่ไหมกลับไปอยู่บ้านเขาใช่ไหม
ตอนนี้เขาก็อยู่สกลไง
อืม
อืม
มันก็น่าเป็นห่วงเรื่องของความปลอดภัยนอกจากเขาเองแล้วก็ครอบครัวเขาด้วยนะ
ก็ธรรมดาก็เป็นอย่างนี้แหละนะ เออ
พี่เดแล้วปุ้ยถามหน่อยว่าประเด็นไหนที่นักการเมืองคนนั้นข่มขู่
ก็คงจะต้องไปเกี่ยวกับเรื่องไม่ดีถ้าเรื่องดีเขาจะขู่ทำไมก็ต้องว่าเอออย่าเปิดเผยเรื่องของกูนะอะไรเงี้ยมันก็ต้องเป็นในแนวนั้นเนี่ย
เอาอย่างนี้สองเรื่องคือไม่ใช่เรื่องซื้อขายวุฒิและไม่ใช่เรื่องซื้อขายบัตรตำแหน่งของกรรมาธิการหรือว่า เอ่อตำแหน่งใน ในใน ในสภาใช่ไหม
อืม ก็ก็ไม่รู้